กิมลองให้พามาดูสินค้าของทาง Xiaomi กันอีกแล้วนะครับ โดยครั้งนี้เนี่ยคือเราจะพามาดูเป็นทีวี Xiaomi รุ่น S Pro Mini LED นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ของปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ซื้อปีนี้ใหม่ยาวถึงปีหน้านะ แล้วก็พอขึ้นชื่อว่าเป็น Xiaomi เนี่ยแน่นอนว่าคุ้มค่าต้องมีเทคโนโลยีต้องมานะครับ แต่ ถ้าเพื่อนๆไปอ่านสเปคดูแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโห มันมีอะไรยุบยับเต็มไปหมดเลย ไอสิ่งนั้นสิ่งนี้เหมือนกับเป็นอะไรที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับ นั่นแหละ ตรงนี้ผมก็เลยไปหาข้อมูลมาให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับสำหรับรุ่นที่เรามาลองครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาด เจ็ดสิบห้า นิ้วนะครับ ซึ่งจริงๆในซีรีส์คือเขาก็จะมีทั้งหมดเนี่ยคือ สาม ขนาดด้วยกันก็คือ เจ็ดสิบห้า หกสิบห้า แล้วก็ ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้แนะนำให้แบบว่าเอ้ยไอ้อะต้องเอาขนาดใหญ่ไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าเอาจริงเนี่ยคือขนาดมันก็ใหญ่มากๆนะ เพราะยังดูอย่างตัวนี้คือแบบโหถ้าใครอยู่เป็นแบบคอนโดที่ขนาดห้องไม่ได้ใหญ่มากๆเนี่ย มีทีวีที่ เจ็ดสิบห้า นิ้ว บางทีผมว่ามันก็อาจจะรู้สึกว่าใหญ่เกินไป แล้วบางทีการขนเข้าขนออกเนี่ย ยังลำบากเลยนะครับ ยังไงก็ลองไปเลือกดูเอาให้เหมาะกับขนาดห้อง แล้วก็เงินในกระเป๋าตังค์คุณด้วยแล้วกันนะครับ โดยสเปคหลักๆที่น่ารู้เนี่ย อันนี้ก็จะมีทั้งหมด สี่ ส่วนด้วยกันนะครับ นั่นก็คือเทคโนโลยีจอภาพ เรื่องของเสียง ระบบปฏิบัติการ แล้วก็ทั่วไปอื่นๆนะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวเรามาดูที่เรื่องเทคโนโลยีจอภาพกันก่อนนะครับผม ซึ่งเทคโนโลยีจอภาพที่ใช้ในตัวของ Xiaomi เครื่องนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นตัวของ คิว ดี Mini LED นะครับ ก็ตามชื่อรุ่นของเขาเลยเนาะ ก็คือตัว S Pro Mini LED ซึ่งเรื่องของ Mini LED เนี่ย อันนี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะงง หรือว่าอาจจะยังสงสัยว่ามันเป็นเทคโนโลยีอะไรยังไงกันแน่นะครับผม อันนี้ผมก็ไปหาข้อมูลมาแล้ว ถ้าเกิดว่าใครที่รู้อยู่แล้ว หรือว่าแบบเออมีข้อมูลอยู่ในมือเนี่ยยังไงก็มาช่วยเสริมหรือว่ามาบอกกันได้นะเผื่อผมมีพูดตกหล่นส่วนไหนไปนะ ซึ่งตัว คิว ดี Mini LED เนี่ยอันเนี้ยพื้นฐานของเขาคือจะเป็นจอ แอล ซี ดี นะครับ ไม่ได้เป็นจอ โอ แอล อี ดี ที่แบบแต่ละพิกเซลเนี่ยสามารถที่จะเปล่งแสงด้วยตัวเองออกมาได้เนาะคือมันชื่อ แอล อี ดี แอล อี ดี เหมือนกันแต่จริงๆมันมันคนละเรื่องกันนะครับ ที่เรียกว่าเป็น แอล อี ดี เนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าด้านหลังของตัว panel แอล ซี ดี เนี่ยมันจะเป็น backlight ที่มันส่องแสงเข้ามาได้ ซึ่งปกติก็ใช้เป็นตัวหลอด แอล อี ดี เนี่ยส่องสว่างขึ้นมานะครับ ในรุ่นอื่นๆที่เรียกว่า แอล อี ดี ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยจริงๆก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันหมดนะก็คือ แอล ซี ดี แล้วก็ backlight แอล อี ดี นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยที่มันพิเศษกว่าตัวอื่นเนี่ยเป็นเพราะว่าตัวหลอด แอล อี ดี ที่ทำการส่องสว่างขึ้นมาเนี่ยมันเป็นหลอดแบบ mini LED นั่นก็คือมันจะมีขนาดที่เล็กแบบเล็กมากๆนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้แสงที่ส่องออกมาเนี่ยได้แสงที่สว่างแล้วก็สามารถที่จะแบ่ง พื้นที่สว่างนี้เนี่ยได้ดีขึ้นกว่าเดิม โดย Mini LED เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ถูกใช้กันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมในทีวีที่มีความพรีเมียมมากขึ้น คือมันจะฉลาดกว่าจอ แอล ซี ดี ทั่วไปที่หลอด Mini LED แต่ละหลอดเนี่ยอันนี้คือสามารถเปิดปิดตามตำแหน่งของคอนเทนต์ที่เล่นอยู่ได้นะครับ ตรงไหนที่มันสว่างอยู่เนี่ยอันนี้มันก็จะเร่ง Mini LED จุดนั้นเนี่ยให้มันจ้าขึ้นมาเลยนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องบอกไว้นิดนึงว่าคือหลอด Mini LED หนึ่งดวงเนี่ยคืออาจจะต้องทำความสว่างให้กับพิกเซลเนี่ยหลายพิกเซลอะนะ มันก็เลยอาจจะยังให้มีแสงลอดออกมาในบางส่วน รวมถึงบางส่วนที่มันควรจะสว่างเนี่ยมันก็อาจจะยังมืดอยู่ได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีคิดแก้ปัญหาของเขาเนี่ยก็เลยคิดเป็นตัว local dimming zone มานะครับ เพื่อเปิดปิดตัวของ Mini LED เนี่ยเป็นโซนกันไปเลย ดังนั้นเนี่ยคือถ้าว่าเราเห็นในสเปคนะครับว่ายิ่งมีโซนมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยอันนี้หมายถึงว่าก็จะยิ่งดีนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถดับแสงเป็นส่วนๆเนี่ยได้ละเอียดมากขึ้นกว่าเดิม อย่าง Xiaomi ที วีเครื่องนี้ก็คือจะมีอยู่ เจ็ดร้อยสี่ โซนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควร ใครที่กำลังเล็งเป็นทีวี Mini LED ต่างๆเนี่ยตัวของ local dimming ค่านี้เนี่ยอันนี้เป็นค่าที่สำคัญที่ควรต้องดูเอาไว้เลยเหมือนกันนะครับ ส่วน คิว ดี รหัสที่อยู่ด้านหน้าของ Mini LED ทีเนี่ย อันนี้จะย่อมาจาก Quantum Dot นะครับ ซึ่ง Quantum Dot นี้ที่นี้เนี่ย อันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเม็ดพิกเซลเลยนะ แต่ว่าไอ้ Quantum Dot เนี่ยจริงๆมันคือฟิล์มครับ คือมันไม่ใช่เป็นแหล่งกำเนิดแสงแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งไอ้ฟิล์มที่ว่าเนี่ย อันนี้มันจะเป็นฟิล์มที่มีอนุภาคนาโน ที่จะแปลงแสง backlight เนี่ยให้มีสีสดขึ้นแล้วก็สวยขึ้นนะครับ ที่ในปัจจุบันนี้เราเห็นเป็นทีวีบางๆแบบนี้เนี่ย คือจริงๆแล้วมันก็จะมีเป็น layer ของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยอยู่ภายในเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็จะค่อยๆวางซ้อนกันขึ้นมาอีกทีหนึ่งจนได้ออกมาเป็นภาพที่สวยงามแบบนี้ ซึ่งพอรวมกันออกมาทั้ง Mini LED แล้วก็ Quantum Dot แล้วเนี่ย อันนี้มันก็เลยทำให้ภาพออกมาเนี่ยได้ทั้งสีที่ดีนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะมีขอบเขตสีอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม นะครับ แล้วเรื่องของความลึกของสีเนี่ย อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านสีนะครับ แล้วก็แสงเนี่ยก็คือจะสามารถดันขึ้นไปสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย nit เลยนะครับ ซึ่งเรื่องความสว่างเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของจอ Mini แอล ซี ดี ที่เหนือกว่าจอ แอล ซี ดี ทั่วไปรวมถึง โอ แอล อี ดี ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเอาตามจุดเด่นจริงๆเนี่ยคือจอ โอ แอล อี ดี คือเขาจะมีทางในเรื่องของสีสัน เรื่องของ contrast การแสดงภาพที่ดีกว่าเนาะ แต่ว่าในเรื่องของความสว่างเนี่ยถ้าเป็นจอ แอล ซี ดี โดยเฉพาะรุ่นที่ใช้เป็นตัว Mini LED เนี่ย อันเนี้ยก็คือเรียกว่าจะทำได้เหนือกว่าจอ โอ แอล อี ดี ซะอีกนะครับ โดย แอล อี ดี ทั่วไปเนี่ย อันเนี้ยคือจะได้ความสว่างอยู่แค่ประมาณ สามร้อยถึงหกร้อย nit เท่านั้น ส่วน Mini LED ทั่วไปเนี่ย อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ พัน พันห้าร้อย แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Mini LED ระดับสูงหน่อยอย่าง Xiaomi ตัวนี้เนี่ย อันนี้ก็คือจะสามารถดันความสว่างเนี่ยขึ้นไปให้มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย nit ได้นะครับ แล้วบางตัวเนี่ยอาจจะดันขึ้นไปถึง สามพัน nit ได้เลยด้วยซ้ำไป ส่วนพวก โอ แอล อี ดี ทั่วไปเนี่ยอันนี้ก็คือความสว่างจะยังไม่ขึ้นถึง หนึ่งพัน nit นะ แล้วต่อให้เป็นพวกตัวพรีเมียมเนี่ยอันนี้ก็จะดันขึ้นไปเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หรือว่า หนึ่งพันหกร้อย nit เท่านั้น จออย่าง Mini LED เนี่ยอันเนี้ยก็เหมาะมากๆกับห้องที่ถ้าเกิดว่ามีสภาพแวดล้อมที่มีแสงภายนอกห้อง หรือว่าเปิดไฟแรงๆขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยคือตัวของ Mini LED จะตอบโจทย์มากๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าเราใช้เป็นตัว แอล ซี ดี เนี่ยอันเนี้ยก็คือจะไม่ต้องกลัวในเรื่องของพวกจอ burn ด้วย ในกรณีที่เกิดว่าบ้านไหนนะครับผมที่จะไปเปิดคอนเทนต์ที่แบบอาจจะต้องมีเป็นโลโก้อะไรพวกนี้เนี่ยขึ้นค้างไว้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยตัวของ Mini LED เนี่ยอันนี้ก็จะตอบโจทย์กับตัว โอ แอล อี ดี นะครับ ยังไงในเรื่องความต่างระหว่างตัว Mini LED แอล ซี ดี ทั่วไปหรือว่า โอ แอล อี ดี เนี่ยในคลิปนี้ขอพักไว้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวน่าจะไม่จบง่ายๆ ยังไงไว้เดี๋ยวขอทำสรุปขึ้นมาเนี่ยให้เพื่อนๆที่อยากจะรู้เนี่ยทราบกันอีกทีหนึ่งละกัน แล้วสเปคอื่นที่น่ารู้เกี่ยวกับตัวของ Xiaomi TV S Pro เครื่องนี้นะครับผมก็จะมีทั้งในเรื่องของความละเอียดเนี่ยอันนี้จะมาเป็นความละเอียดระดับ โฟร์ เค นะครับ แล้วก็ตัว refresh rate เนี่ยอันนี้ถ้า native เลยที่เขารองรับเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นเกมแล้วก็มี เฮิร์ตซ์ ที่สูงขึ้นเนี่ยอันนี้จะมีเกม boost ขึ้นไปนะครับ ก็สามารถดันขึ้นไปได้อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปด เฮิร์ตซ์ กันไปเลย แล้วก็เครื่องนี้เนี่ยคือตามสเปคก็คือจะมีการเคลือบป้องกันการสะท้อนเอาไว้อยู่นะครับ โดยก็จะมีค่าการสะท้อนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่เท่าที่ลองดูเนี่ยคือแต่ว่าเป็นหน้าจอตอนที่แบบดำมืดๆไปเนี่ยจริงๆก็ยังเห็นมีการสะท้อนอยู่บ้างนะครับ ส่วนองศาในการดูนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือจะกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศานะครับ รองรับทั้ง Dolby Vision เอช ดี อาร์ เท็น เอช แอล จี แล้วก็เป็นโหมด Filmmaker ประมาณนี้นะครับผมสำหรับในเรื่องของเทคโนโลยีจอภาพต่างๆ อ่ะทีนี้เดี๋ยวไปต่อกันที่ในเรื่องของลำโพงกันบ้างนะครับ โดย Xiaomi TV S Pro เครื่องนี้เนี่ยก็คือจะมีลำโพงมาให้หนึ่งคู่นะครับ ขนาดอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ รองรับทั้งตัวของ Harman Audio อี เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ Dolby Atmos นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ได้ซีเรียสมากเนี่ย อันนี้บอกเลยว่าตัวของดูทีวีรายการข่าวซีรีส์ทั่วไปเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเพียงพอนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากดูหนังให้ได้เต็มอรรถรสแล้วก็เสียงเบสมาเต็มเนี่ย อันนี้อาจจะต้องหาซื้อเป็นเครื่องเสียงเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ
ไงจ๊ะทุกคน นี่คือคาราเมลโลนักเรียนใหม่ของเราจำเขาได้ใช่ไหมจำได้ละสิท่า ไมยาร่ามาราอิซาห้ามรังแกเพื่อนเชียวนะได้ยินไหม ไม่งั้นฉันจะจับพวกเธอแยกเหมือนซีโมนตรงนั้น ห้ามรังแกเพื่อนเข้าใจ
อย่างนี้ที่นี้อันนี้เราก็จะมีเป็นเหมือนกับลำโพงบลูทูธแยกออกมาตัวหนึ่งอยู่นะครับ พอมาเปิดเติมเข้าไปเนี่ยอันนี้ก็ช่วยได้เยอะอยู่ โดยเท่าที่ลองเนี่ยถ้าต่อบลูทูธนะครับผมอันนี้ก็จะไม่ได้เจอเสียง
เอ๊ะ
delay แต่อย่างใดนะครับ
อัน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 นี้มันเพิ่งมีเข้ามาแค่ห้าร้อยเองนะคะ
เปิดรับบริจาคเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในรูปแบบมูลนิธิ เข้าข่ายเป็นเงินได้ประเภทที่แปด
ซึ่งตัวหนึ่งของลำโพงอันนี้จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ แล้วเราสามารถที่จะซื้อมาสองตัวเนี่ยแล้วก็วางเป็นลำโพงซ้ายขวา อันนี้ก็จะได้เสียงเนี่ยที่มีคุณภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆแล้ว อ่ะทีนี้มาต่อกันที่เรื่องของระบบปฏิบัติการนะครับ แล้วก็หน่วยประมวลผลนะ ซึ่งตัว Xiaomi TV S Pro เครื่องนี้เนี่ย อันนี้ก็จะใช้เป็นตัวของ Google ที วี นะครับ ซึ่งของทางค่าย Xiaomi เนี่ยที่ทำทีวีมาอันนี้เข้าที่เห็นก็คือจะใช้เป็นตัว Google ที วี ทั้งนั้นนะครับ ซึ่ง Google ที วี กับ Android ที วี ไม่เท่ากันนะ ความแตกต่างหลักๆเลยเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเป็น Android เนี่ยจริงๆก็คือจะเป็นระบบปฏิบัติการที่ใส่เข้าไปมันก็จะเห็นคล้ายๆกันอย่างเงี้ยหน้าตาดูบางทีดูคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ความแตกต่างระหว่างตัว Google ที วี กับ Android ที วี เนี่ยก็คือมันเหมือนกับ Android ที่มีตัว Play Service มีพวก Play Store มาให้หรือเปล่า นี่แหละคือความแตกต่างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่เป็น Google ที วี เนี่ย อันนี้ก็คือจะมีบริการต่างๆ แล้วก็การลงแอป การเชื่อมต่ออะไรพวกนี้กับตัวของทาง Google Service เนี่ย เรียกง่ายๆก็คือว่าตัว Google ที วี เนี่ย อันนี้มันก็จะสมบูรณ์แล้วก็ครบกว่า Android ที วี นะครับ ส่วนตัวหน่วยประมวลผลนะครับ ตัวนี้ แรม เนี่ย อันนี้ก็ให้เพิ่มขึ้นมาเป็นสามกิกะไบต์นะครับ แล้วก็หน่วยความจำเนี่ย อันนี้จะใส่มาให้อยู่ที่ สามสิบสองกิกะไบต์ โดยรวมๆเท่าที่ลองนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันน่าที่จะลื่นขึ้นกว่าเดิมกว่าตัวที่รุ่นราคาประหยัดเนี่ย อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็ต้องเรียกว่าเป็น Google ที วี นะครับ ที่ลื่นไหลที่สุดตัวหนึ่งก็ว่าได้ ก็อย่างที่เห็นครับว่าอันนี้เราสามารถที่จะโหลดแอปจาก Play Store ได้ปกตินะครับ แล้วก็รองรับการ cast หน้าจอจากมือถือได้หมด ไม่ว่าจะเป็นตัว Google Cast หรือว่า Apple AirPlay นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้เป็นมือถือ Samsung อยู่เนี่ย เราต้องการที่จะ cast ขึ้นไปเนี่ย อันนี้ก็อย่าลืมไปเปิดโหมดให้มันสามารถทำงานร่วมกับตัว Google Cast ได้ด้วยแล้วกัน ไม่งั้นเนี่ยก็อาจจะหาตัวทีวีไม่เจอแล้วก็ไม่สามารถ cast หน้าจอจากมือถือขึ้นไปได้นะครับ ส่วนการสั่งงานด้วยเสียงเนี่ย อันนี้ก็ใช้เป็นตัว Google Assistant นะครับ กดปุ่มบนรีโมทตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถหาคอนเทนต์ที่อยากดู อันนี้ก็แค่พูดไปนะครับ
โอเค จะขอให้สปอติฟายเปิดเพลง
ซึ่งความแม่นยำเนี่ย อันนี้ก็จะระดับหนึ่งแหละ ตามความสามารถที่ Google ทำมาให้กับ Google ที วี นะครับ อาจจะยังไม่ได้ฉลาดหรือว่าแม่นยำมาก อันนี้ก็คงต้องรอดูว่าเมื่อไหร่นะครับ ที่เขาจะมีแผนเอาเป็นตัวของ Gemini เนี่ยมาลงเป็นตัวของ Google ที วี อีกทีหนึ่งละกัน
เบาเสียงไปที่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
รับทราบ
เพราะตรงนี้เถอะว่าใครที่ใช้เป็น Gemini อยู่ก็น่าจะรู้แหละว่าในเรื่องของการฟังเสียง หรือว่าการตอบกลับมาเนี่ย อันนี้คือ Gemini เขาก็ทำได้ดีกว่าตัวของ Google Assistant ธรรมดาเนี่ยพอสมควรเลยนะครับ อ่ะทีนี้ไปดูถึงเรื่องอื่นๆที่น่ารู้เกี่ยวกับตัวของตัว Xiaomi ที วี เครื่องนี้กันนะครับ โดยการเชื่อมต่อของ Xiaomi TV S Pro เนี่ย อันนี้ก็คือจะรองรับเป็นตัวของ Wi-Fi หก นะครับ Bluetooth ก็เป็นตัว ห้าจุดสอง ครับ อย่างที่ได้ลองไปว่าก็สามารถเชื่อมต่อทั้งเสียงทั้งอะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยได้โอเค แล้วก็ตัวพอร์ตนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นพอร์ตของตัว Digital ที วี มาให้ด้วยนะครับ ก็เอาเสามาเสียบเนี่ย แล้วก็รับชมช่อง Digital ที วี ได้ตามปกติเลย มีตัว เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง เนี่ยมาให้ สาม ตัวนะครับ การเชื่อมต่อกับกล่องต่างๆ หรือว่าเกมเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ ตัวของ ยู เอส บี นะครับ อันนี้ก็จะมี ยู เอส บี เอ เนี่ยมาให้ทั้งหมด สอง พอร์ต ส่วนเรื่องเสียงเนี่ยอันนี้ก็จะมีที่เสียบหูฟังเป็นตัว สามจุดห้า นะครับผม และก็จะมีเป็นตัว Optical Digital Audio มาให้ด้วยอีกหนึ่งอันนะ ส่วนในเรื่องการกินไฟตัวนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเปิดคอนเทนต์แบบเต็มที่นะครับ อันนี้เนี่ยตามสเปคคือจะกินไฟอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ หมายถึงลำพังตัวมันเองเล่นอย่างเดียวเนี่ย อันนี้ก็พอๆกับการที่เราเปิดเป็น พี ซี เครื่องหนึ่งขึ้นมาใช้งานเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำการปิดจอไปแล้วแล้วก็ standby เนี่ย อันนี้จะกินไฟอยู่ไม่ถึง หนึ่ง วัตต์นะครับ ซึ่งตรงนี้เท่าที่เราลองทดสอบการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็พวกละครซีรีส์ข่าวอันนี้นี่ต้องบอกว่าก็เล่นได้สบายๆแหละ แล้วก็ต่อทีวีดิจิตอลเนี่ยอันนี้รับได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวของ Xiaomi เองเนี่ยอันนี้เขาจะมีเป็นตัว Xiaomi ที วี Plus มาให้ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นเป็นฟรีทีวีนะครับที่ก็ไปรับสัญญาณจาก หลายๆประเทศทั่วโลกเอามาให้เราดูกัน โดยจุดเด่นอย่างหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นที่ตอนที่เราเอาตัวของคอม พี ซี พวกนี้เนี่ยมาต่อนะครับ ก็จะเจอว่าโห เรื่องภาพหรือพวกนี้เนี่ยคือ smooth มาก เรียกว่า smooth กว่าการเล่นคอนเทนต์จากแอปที่อยู่ในเครื่องของเขาเองซะอีกนะ รวมถึงถ้าเกิดว่าเป็นการเปิดพวก refresh rate สูงๆในการเล่นเกมเนี่ย อันเนี้ยก็คือทำออกมาได้ดีได้แล้วก็เนียนตาสุดๆเลยนะครับ ส่วนข้อสังเกตบางอย่างที่เราเจอนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราเปิดเป็นคอนเทนต์ เอช ดี อาร์ ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย แล้วเรามีการ fast forward ไปข้างหน้านะครับ ใน YouTube แบบนี้เนี่ย เราก็จะเจอว่า เออ ตัวภาพเนี่ยมันจะมีอาการกระตุกขึ้นมาแบบนี้นะครับ ต้องออกแล้วก็เข้าใหม่มา อันเนี้ยถึงจะหาย ส่วนเรื่องการดูหนังเนี่ย อันนี้คือถ้าเกิดว่าเราไปเจอหนังที่เป็นฉากแบบทึมๆพวกนี้นิดนึงนะครับ แล้วตัวทีวีเนี่ย อันนี้อาจจะมีการปรับแสง แล้วมันจะดูแปลกๆนิดหน่อย มันบางทีจะรู้สึกว่ามันเหมือนปรับลงไปให้มันมืดสนิทลงไปลึกเกินนะครับ แล้ว detail ภาพในส่วนที่มันมืดๆเนี่ยมันจะหายไป ส่วนเรื่องการดูกีฬาเนี่ยคือสีสันภาพทุกอย่างเนี่ยก็ดูสวยดีนะครับ แต่ refresh rate ที่สูงๆเนี่ยอันนี้ก็จะไม่ได้ช่วยตอนดูบอลสักเท่าไหร่ แต่ภาพจะออกมาดีไม่ดีเนี่ยหลักๆเลยเท่าที่สังเกตเนี่ยจะอยู่ที่ต้นฉบับนะครับ ถ้าซอสไฟไม่ดีเนี่ยคือต่อให้เปิด refresh rate สูงๆ อันนี้เนี่ยมันก็จะไม่ได้ช่วยเท่าไหร่นะครับ ตัวลูกบอลเนี่ยก็อาจจะมีเงา มีหางออกมาตอนเปิด motion blur เยอะๆ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้รู้สึกสบายตาขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตัวซอสมาดีแล้วเนี่ยอันนี้คือจะเล่นยังไงเนี่ยภาพมันก็ยังจะเนียน smooth นุ่มอยู่นะครับ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวของ Xiaomi ที วี S Pro Mini LED Series สองพันยี่สิบหก เครื่องนี้เนี่ยก็ วางจำหน่ายเรียบร้อยนะครับ สามารถไปกดซื้อกันได้ตามช่องทางออนไลน์หน้าร้านต่างๆของทาง Xiaomi เลย แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าก็คือจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยสามขนาดด้วยกัน ทั้ง เจ็ดสิบห้า นิ้ว หกสิบห้า นิ้ว แล้วก็ ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ ยังไงก็ลองไปตัดสินใจกันดูแล้วกัน แล้วถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรอยากจะรู้เกี่ยวกับตัวของทีวีเครื่องนี้เนี่ย อันนี้ก็มาสอบถามเพิ่มเติมกันในคอมเมนต์ได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวจะ ตอบให้กับทุกๆคนเลย ครั้งนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมครั้งหน้าเราจะมีอะไรมาลองให้ดูกันอีกเนี่ย อันนี้ก็กด subscribe รอไว้ได้เลยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ